คนดูแลเผย อ๊อฟ ศุภณัฐไปยุโรป ส่งลิงก์ข่าวโยงทำสาวท้องให้ดูแล้ว แต่นักร้องดังยังไม่อ่าน อ๊อฟเงียบไร้คำชี้แจง จากกรณีที่มีกระแสข่าวนักร้องดังออ่าง ถูกสาวออกมาแฉมีโลกสี่ใบ มีสัมพันธ์ลึกซึ้งกันจนตั้งท้อง แต่นักร้องออ่างอ้างไม่พร้อมมีลูกและพาไปทำแท้ง ก่อนจะบล็อกช่องทางติดต่อ โดยฝ่ายหญิงสาวคนดังกล่าวได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ ว่าที่ออกมาแฉเพราะไม่ต้องการให้นักร้องออ่างไปทำแบบนี้กับใครอีก ล่าสุดเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 66 สดๆร้อนๆเลย ผู้สื่อข่าวไนท์เอนเตอร์เทนโทรศัพท์ติดต่อไปยังผู้ดูแลคิวงานของอ๊อฟ ศุภณัฐเพื่อสอบถามถึงกระแสข่าวดังกล่าว เนื่องจากอ๊อฟถูกโยงว่าเป็นนักร้องอักษรย่อออ่างคนดังกล่าว โดยผู้ดูแลคิวของอ๊อฟเผยว่า ตอนนี้อ๊อฟเดินทางไปยุโรปไม่ทราบว่าไปที่ไหนบ้าง เพราะตนเป็นแค่คนขายงานไม่ใช่ผู้จัดการส่วนตัวที่ติดตามดูแล คุยงานกันล่าสุดเมื่อวันที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมา อ๊อฟแจ้งแค่ว่าจะไปยุโรปและไม่ได้บอกว่าเดินทางกลับมาเมื่อไหร่ เบื้องต้นตนได้เห็นกระแสข่าวดังกล่าวแล้ว และได้ส่งลิงก์ข่าวที่พาดพิงถึงอ๊อฟให้อ๊อฟอ่าน แต่นักร้องดังยังไม่กดอ่านหรือชี้แจงอะไรแต่อย่างใด คงต้องรออ๊อฟกลับมาก่อน จึงจะสอบถามข้อเท็จจริงว่าอ๊อฟจะชี้แจงอะไรหรือไม่อย่างไรต่อไป